ติดเมะงอมแงม
ในเดือนสิงหาคมปี สองพันหก เมเมและอุไตเมะได้เข้าไปในคฤหาสน์แห่งหนึ่ง แต่ว่าจะทำไง พวกเขาก็ไม่สามารถหาทางออกไปจากคฤหาสน์ได้ เพราะไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็ยังไม่เจอทางออกสักที และกำแพงเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำลายได้อีก เมเมเลยสันนิษฐานว่าทั้งหมดนี้มันคงเป็นพลังของวิญญาณคำสาปอย่างแน่นอน และพวกเขาก็คิดแผนเพื่อที่จะออกไปให้ได้ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้เริ่มคฤหาสน์ก็เริ่มมีรอยแตก โกโจซาโตรุซึ่งในขณะนั้นยังเป็นนักเรียนปีสองก็ได้ไปช่วยพวกเขา เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยได้หายตัวไปนานกว่าสองวันแล้ว นี่ร้องไห้อยู่หรือเปล่านะ ไม่โว้ย ดูเหมือนว่าอุตาฮิเมะจะไม่ค่อยพอใจนัก แต่ตอนนั้นเองวิญญาณคำสาปที่เป็นคนสร้างม่านพลังขึ้นมา ก็ได้เข้าโจมตีอุตาฮิเมะจากข้างหลัง ก่อนที่จะโดนหนอนยักษ์ตัวหนึ่งกินเข้าไป ซึ่งหนอนยักษ์ตัวนั้นก็อยู่ในการควบคุมของเกโทซุกุรุเพื่อนร่วมชั้นของโกโจนั่นเอง ก่อนที่จะโดนเมเมทักว่าไหนล่ะโทบาริ ใช่แล้วล่ะครับ โกโจของเราได้ลืมกางม่านพลัง เพื่อป้องกันเหตุการณ์จากการมองเห็นของผู้คนภายนอกนั่นเอง และในที่สุดเรื่องคฤหาสน์ระเบิดก็ได้ไปออกทีวีหน้าหนึ่ง หลังจากที่โดนอาจารย์ยากะเขกหัวไปทีหนึ่ง โกโจก็ได้ไปนั่งคุยกับเกโทในห้องเรียน เพราะตัวโกโจเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซ่อนอาคมจากคนปกติ ซึ่งตัวเกโทเนี่ยก็พยายามอธิบายให้โกโจฟัง แต่ทำไปทำมาก็กลายเป็นการทะเลาะกันที่เกือบจะมีการต่อสู้ขึ้น แต่โชคดีที่อาจารย์ยากะเนี่ยเข้ามาในห้องก่อน ทั้งคู่เลยหยุดทะเลาะกัน ซึ่งในวันนี้อาจารย์ยากะก็ได้มีภารกิจจากท่านเทนเกนผู้ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อวงการคุณไสยให้สองหนุ่มนี้ทำ หลังจากนั้นอาจารย์ยากะก็ได้อธิบายต่อว่าท่านเทนเกนเนี่ยต้องเปลี่ยนร่างกายทุกๆห้าร้อยปี แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นร่างกายกับท่านเทนเกนได้ แต่ต้องมีร่างกายที่พิเศษที่เรียกว่า Star Vessel ซึ่งนานๆทีคนที่มีร่างกายพิเศษแบบนี้จะเกิดมา และในครั้งนี้ก็เป็นอามาไนริโกะเด็กสาวอายุ สิบสี่ ปีที่เรียนอยู่โรงเรียนหญิงล้วน และภารกิจของโกโจและเกโทนั่นก็คือ ปกป้องและพาอามาไนริโกะไปหาท่านเทนเกนที่อยู่ที่ชั้นใต้ดินของโรงเรียนไสยเวทและรวมร่างกันให้สำเร็จ ก่อนที่ท่านเทนเกนเนี่ยจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดและเป็นศัตรูกับมนุษยชาติจากการไม่เปลี่ยนร่างกาย แต่ตอนนี้นั้นข้อมูลของ Star Vessel เนี่ยรั่วไหลทำให้มีสองกลุ่มที่อยากจะกำจัดอามาไนริโกะนั่นก็คือกลุ่มที่ต้องการจะให้วงการคุณไสยในปัจจุบันล่มสลาย กลุ่มนักสาปแช่งคิว และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนธรรมดาที่บูชาท่านเทนเกนดั่งเทพลัทธิบางซีนั่นเอง และพิธีกรรมเปลี่ยนร่างจะเริ่มในคืนพระจันทร์เต็มดวงในอีกสองวันจงปกป้องเด็กสาวและส่งตัวไปให้ท่านเทนเกนให้สำเร็จซะ หลังจากนั้นเกโทและโกโจก็ได้เดินทางเพื่อไปหาอามาไนริโกะณตึกแห่งหนึ่ง แต่ก่อนจะไปถึง ก็เกิดระเบิดที่ตึกแห่งนั้นพร้อมกับร่างอามาไนริโกะที่ร่วงลงมา โชคดีที่เกโทเนี่ยได้ขี่วิญญาณคำสาปบินไปรับได้ทัน โดยฝีมือทั้งหมดนั้นเป็นของโคคุงหนึ่งในหน่วยรบของกลุ่มคิว และในระหว่างนั้นเองโกโจที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็โดนลอบโจมตีโดยหน่วยรบของกลุ่มคิวอีกคนหนึ่ง ก่อนที่ภาพจะตัดไปไปทางฝั่งของลัทธิบังเซถึงว่าเขาจะเป็นคนธรรมดาไม่สามารถสู้กับผู้ใช้ไสยเวทได้ แต่ก็มีเงินจ้างคนให้มาช่วยได้อยู่ และผู้ที่ลัทธิบังเซจ้างมานั้นก็คือเซงอิงโทจิพ่อของฟูชิงุโระเมงุมินั่นเอง แล้วก็ได้ตัดกลับมาที่เกโท ซึ่งในตอนนี้ก็ได้จัดการกับโคคุงสำเร็จแล้ว แล้วก็จับเขาไว้ด้วยวิญญาณคำสาป ซึ่งโคคุงเนี่ยก็ขู่เกโทว่าอีกเดี๋ยวไบเอลรังรบสูงสุดของกลุ่มคิวก็จะมาช่วยเขา เกโทที่ได้ยินอย่างนั้น จึงโชว์รูปที่โกโจส่งมา และถามว่าใช่คนนี้หรือเปล่า ซึ่งรูปนั้นมันก็คือรูปของคนที่ลอบทำร้ายโกโจ ซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ถูกอัดน่วม ถ้าไม่อยากโดนอัดก็อย่าไปซัดกับโกโจ คำนี้ใช้ได้ตลอดจริงๆ และเพราะเหตุนี้เอง กลุ่มคิวจึงสลายตัวจากการถอนตัวของกำลังรบสูงสุดนั่นเอง จากนั้นโกโจก็ได้ขึ้นมาหาเกโท ซึ่งในระหว่างนั้นริโกะก็ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพที่โดนโกโจอุ้มอยู่ ด้วยความตกใจ เธอจึงตบหน้าโกโจไปทีหนึ่ง เกโทเลยพูดขึ้นมาว่าใจเย็นก่อนพวกเราเป็นพวกเดียวกับเธอนะ โกหก หน้าตาแบบนี้เป็นพวกโกหก แถมผมยังพิลึกอีก เธอก็เลยโดนเกโทกับโกโจจับยืดไปทีหนึ่ง ก่อนที่เธอจะใจเย็นลงจากคำพูดของคุโรอิมิซาโตะผู้ดูแลของริโกะนั่นเอง ซึ่งพอเธอเห็นมิซาโตะเนี่ยขี่วิญญาณคำสาปของเกโทอยู่ เธอก็เลยถามว่าขี่อะไรอยู่ด้วยความสงสัย เกโทที่เห็นริโกะเนี่ยยังร่าเริงอยู่ก็ได้นึกแต่สงสัย จึงพูดออกไปว่านึกว่าจะเศร้าเพราะการรวมร่างกับท่านเทนเกนอยู่ เลยไม่นึกว่าจะทำตัวยังไงแท้ๆริโกะเลยพูดอธิบายด้วยความจูนิเบียว่า ฟังนะข้าคือท่านเทนเกนและท่านเทนเกนก็คือข้าถึงพวกนายจะคิดว่าการรวมร่างคือความตายแต่จริงแล้วไม่ใช่ริโกะก็ได้พูดไล่ไปเรื่อยๆโดยที่เกโทกับโกโจเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเลยสักนิดเพราะมัวแต่ไปสนใจภาพพื้นหลังโทรศัพท์ของอีกคนอยู่ ซึ่งหลังจากนั้นริโกะก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้ต้องไปโรงเรียนนี่หว่า พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บโกโจก็เลยถามอาจารย์ยากะว่าทำไมไม่รีบพาริโกะไปหาท่านเทนเกนที่โรงเรียนเลยล่ะ ซึ่งอาจารย์ยากะเนี่ยก็ได้บอกว่าก็อยากทำอย่างนั้นแหละ แต่ท่านเทนเกนเนี่ยบอกให้ทำตามคำขอของริโกะทุกอย่างนี่สิ ได้ยินอย่างนั้นโกโจก็เลยหัวเสียพอสมควร เกโทที่เห็นโกโจหัวเสียเนี่ยก็พูดกับโกโจว่าพอหลังจากการรวมร่างและกลายเป็นท่านเทนเกนแล้ว ถึงเธอจะไม่ตายแต่ยังไงก็ไม่สามารถพบเพื่อนหรือครอบครัวได้อีก ให้เธอทำตามใจชอบเถอะ นั่นคือภารกิจของเรา ซึ่งในระหว่างนั้นเอง วิญญาณคำสาปที่เกโทวางป้องกันไว้รอบๆโรงเรียนเนี่ยก็ได้ถูกจัดการไปถึงสองตัว เกโทจึงรีบบอกให้โกโจเนี่ยพาริโกะหนีไปเดี๋ยวนี้ ซึ่งในระหว่างที่เกโท โกโจ และมิซาโตะกำลังแยกกันไปหาริโกะในโรงเรียนอยู่นั้น เกโท ก็ได้มาเจอกับลุงผู้ใช้วิชาชิงามิคนหนึ่งผู้ที่ต้องการจะกำจัดริโกะเพื่อค่าหัวกว่า สามสิบ ล้านเยนที่ทางลัทธิเนี่ยได้จัดขึ้นและส่งใน dark web ทั้งสองคนก็ได้ดูเชิงกันอยู่นานก่อนที่เกโทจะเปิดด้วยการเสกหนอนยักษ์ออกมาให้พุ่งไปโจมตีลุงคนนั้นซึ่งหนอนยักษ์นั้นมันก็กินพื้นที่ทั่วทั้งทางเดินและไม่มีทางที่จะหลบได้ซึ่งเกโทเนี่ยก็คิดว่ามันจบแล้วแต่ลุงคนนั้นได้ใช้โอกาสนี้กระโดดหนีไปทางหน้าต่างและกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างข้างๆเกโทเพื่อที่จะโจมตีแต่ทั้งหมดนั้นเกโทก็ได้คาดการไว้หมดแล้ว จึงจัดการลุงคนนั้นจนน่วมได้อย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่โกโจเขาได้เปิดเข้าไปในห้องเรียนที่ริโกะเรียนอยู่ซึ่งเพื่อนๆของริโกะเนี่ยที่เห็นโกโจก็กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เพราะความหล่อเท่รวมถึงตัวคุณครูก็ยังเป็นไปกับเขาด้วยบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรเท่และโคตรอันตรายแต่ก็ไม่มีเวลาแวะข้างทางเยอะโกโจก็เลยรีบพาริโกะหนีไปตัดมาที่ไอ้หนุ่มปริศนาที่เอาถุงกระดาษครอบหัวซึ่งต้องการฆ่าหัวของริโกะเหมือนกันกำลังต่อสู้อยู่กับมิสโตะถึงมิสโตะเนี่ยเธอจะดูเหมือนคนใช้ธรรมดาแต่เธอก็มีทักษะการต่อสู้อยู่เหมือนกันและสามารถเอาชนะเจ้าหัวถุงกระดาษได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นเกโทก็ได้เดินมาคุยกับมิสโตะพร้อมกับบอกว่าพวกเรารีบหนีกันเถอะโกโจพาริโกะหนีไปแล้วไอ้เจ้าถุงกระดาษที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นก็ค่อยๆสลายตัวแล้วมุ่งไปหาโกโจกับริโกะทางโกโจก็เหมือนจะโดนล้อมไปด้วยเจ้าหัวถุงกระดาษที่เหมือนกันถึงห้าคนแต่โกโจเนี่ยก็ซัดพวกนั้นได้อย่างง่ายดายโกโจจึงได้อธิบายว่านี่เป็นอาคมแยกร่างซึ่งสามารถย้ายร่างจริงไปหาร่างปลอมได้ถ้าร่างจริงเกิดอันตรายขึ้นมาก็แค่เปลี่ยนตัวเป็นร่างปลอมก็จะปลอดภัยและหลังจากนั้นโกโจก็ได้อธิบายอาคมของตัวเองบ้างก่อนที่จะลองใช้อาคมย้อนกลับอาคะใส่เจ้าหัวถุงกระดาษแต่ก็ไม่สำเร็จเลยกลายเป็นการอัปเปอร์คัตให้สลบแทนและหลังจากนั้นก็มีข้อความส่งมาให้ริโกะจากมิสโตะซึ่งเมื่อริโกะเปิดดูก็พบว่าเป็นรูปมิสโตะกำลังถูกมัดอยู่ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเกโทเนี่ยได้รีบวิ่งมาหาพวกโกโจและทิ้งมิสโตะไว้ข้างหลังเปิดโอกาสพวกลัทธิบังเซเนี่ยลักพาตัวเธอไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับริโกะและเมื่อพวกลัทธิบังเซเนี่ยกำหนดสถานที่แลกเปลี่ยนที่โอกินาวาในวันรุ่งขึ้นโกโจและเกโทก็ได้เดินทางเพื่อไปช่วยมิสโตะพอช่วยเสร็จพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวทะเลกันต่อก่อนที่จะกลับโรงเรียนในวันรุ่งขึ้นเพื่อเริ่มพิธีหลอมรวม วันต่อมาหลังจากที่ค่าหัวของริโกะใน dark web นั้นได้หมดลงทั้งหมดก็ได้เดินทางเข้ามาในเขตของโรงเรียนไสยเวทซึ่งตัวโกโจเนี่ยก็นึกว่าภารกิจคงจะไม่มีอะไรแล้วจึงได้ปิดมุกเกนไสยเวทที่ป้องกันการโจมตีของเขา นั่นเปิดโอกาสให้เซียงอิงโทจิเข้าไปแทงโกโจด้วยดาบจากข้างหลังในระหว่างที่ทุกคนกำลังตกใจอยู่นั้นเกโทก็ได้ใช้หนอนยักษ์ตัวเดิมกินโทจิเข้าไปก่อนที่จะไปดูอาการของโกโจซึ่งตัวโกโจนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะถึงเขาจะใช้อาคมมุเกนไม่ทันแต่ก็ได้ใช้อาคมไม่ให้คมดาบเนี่ยไปสร้างความเสียหายภายในเพิ่มเพราะเขาบอกให้เกโทเนี่ยรีบพาริโกะไปหาท่านเทนเกนก่อนเดี๋ยวเขาจะสู้กับหมอนี่เองซึ่งจากนั้นโทจิก็ได้ผ่าท้องหนอนยักษ์ออกมาพร้อมกับวิญญาณคำสาปปริศนาตัวหนึ่งที่เกาะอยู่ที่ไหล่ของเขา และโกโจก็ได้บอกว่าค่าหัวของริโกะใน dark web นั้นมันถูกยกเลิกแล้วเว้ยทางโทจิเลยบอกว่าอันนั้นฉันเป็นคนทำขึ้นมาเองและที่ต้องจำกัดเวลานั่นก็เพราะถ้าฉันไม่จำกัดเวลาพวกนายก็คงจะไม่ลดการลงจนจบพิธีเลยใช่ไหมล่ะซึ่งในตอนที่โทจิกำลังอธิบายอยู่โกโจก็ได้เข้าโจมตีโทจิด้วยอาโออาคมที่จะสร้างแรงดึงดูดมหาศาลดูดวัตถุให้เข้ามาชนกันแต่ทางโทจิที่เตรียมตัวมาอย่างดีก็ได้ไหวตัวทันและถอยมาตั้งหลักโกโจจึงมองออกแล้วว่าตัวโทจินั้นมีร่างกายที่พิเศษที่เรียกว่าข้อผูกมัดจากสวรรค์ความสามารถที่ทำให้ตัวผู้ใช้เนี่ยไม่มีพลังเวทเลยสักนิดเดียวและทำให้การตรวจจับตัวในขณะต่อสู้นั้นยากมากก่อนที่โทจิเนี่ยจะพุ่งมาโจมตีโกโจด้วยความรวดเร็วโกโจเลยใช้อาโอเพื่อจะดูดวิญญาณคำสาปที่เกาะอยู่ที่ไหล่ของโทจิให้หลุดออกโทจิจึงพุ่งตัวหลบแล้วตัวเองไปชนเข้ากับตึกทำให้ฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่วและเมื่อฝุ่นควันของการพุ่งชนค่อยๆหายไปโกโจก็ไม่เห็นโทจิอยู่แล้วทำให้โกโจเนี่ยเลือกที่จะใช้อาโอเร่งพลังสูงสุดเพื่อโจมตีรอบๆที่คาดว่าเป็นจุดที่ซ่อนของโทจิแต่เมื่อใช้เสร็จก็กลับหาโทจิไม่เจอซะงั้นและเพียงแค่อึดใจเดียวก็มีฝูงแมลงวันคำสาปโผล่ออกมาซึ่งโกโจก็คิดว่าโทจิคงเลี้ยงแมลงวันคำสาปไว้ในตัวของวิญญาณคำสาปที่เกาะอยู่ที่ไหล่ของเขาแน่ๆและในระหว่างที่โกโจกำลังชุลมุนกับพวกแมลงอยู่โทจิที่มาพร้อมกับเครื่องมือไสยเวทเหล่าพิเศษหอกพลิกฟ้าที่มีความสามารถในการบังคับถอนอาคมที่กำลังใช้อยู่หรือก็คือสามารถถอนอาคมมุเกนที่ป้องกันตัวโกโจอยู่ได้ทำให้โกโจเนี่ยโดนแทงเข้าที่คอเต็มๆและก่อนที่โกโจจะไหวตัวทันโทจิก็กระหน่ำโจมตีโกโจและยังซ้ำโกโจเข้าที่หัวด้วยมีดสั้นนั่นทำให้โกโจเนี่ยล้มลงกับพื้นและแน่นิ่งไปเลยส่วนทางโทจิหลังจากจัดการโกโจได้แล้วก็ตามพวกริโกะไปตัดภาพมาที่ใต้ดินของโรงเรียนสายเวทที่อยู่ของท่านเทนเกนซึ่งก่อนที่ริโกะเนี่ยจะเดินเข้าไปหาท่านเทนเกนก็ได้บอกลามิสโตะก่อนที่จะเดินเข้าไปในตัวตำหนักพร้อมกับเกะโทซึ่งก่อนที่จะให้ริโกะเนี่ยเดินเข้าไปหาท่านเทนเกนเกะโทก็บอกว่าที่นี่ท่านเทนเกนเนี่ยจะปกป้องเธอจนกว่าการหลอมรวมจะเริ่มขึ้นหรือไม่เธอก็ย้อนกลับไปและกลับบ้านด้วยกันกับมิสโตะพ่อก็บอกอีกว่าฉันได้คุยกับโกโจแล้วถ้าถึงเวลาเธอไม่ต้องการที่จะหลอมรวมก็ไม่ต้องหลอมรวมถึงแม้ว่าอาจต้องสู้กับท่านเทนเกนก็ไม่เป็นไรเพราะพวกเราน่ะไร้เทียมทานจากนั้นโตริโกะได้พูดขึ้นว่าถึงแม้จะไม่คิดอะไรกับเรื่องการหลอมรวมแต่ในใจก็ยังอยากอยู่กับทุกคนให้มากกว่านี้เหมือนกันโตเกะโทที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถอนหายใจและยื่นมือออกมา กลับกันเถอะริโกะจัง ริโกะได้ล้มลงกับพื้นเพราะกับเสียงปืนที่ดังขึ้น ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ ทำไมน่ะเหรออ๋อเรื่องนั้นฉันฆ่าโกโจซาโตรุไปแล้วล่ะ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ตายซะ เกะโทได้เรียกวิญญาณคำสาปมังกรสายรุ้งและผีพยาบาทออกมาเพื่อโจมตีโทจิ ซึ่งในระหว่างนั้นโทจิก็ได้อธิบายเหตุผลที่เขาเข้ามาในเขตของโรงเรียนได้ โดยที่ไม่มีใครสงสัย ทั้งๆที่โรงเรียนเนี่ยก็มีม่านที่จะตรวจจับพลังอยู่ นั่นคือนอกจากที่ตัวเขาจะไม่มีพลังเวทแล้ว เขาก็ยังเก็บเครื่องมือไสยเวทที่มีพลังเวทไหลออกมา ไว้ในวิญญาณคำสาปที่เกาะอยู่ที่ไหล่ของเขา และนำวิญญาณคำสาปตัวนั้นม้วนให้เล็กๆ และกลืนเข้าไปอีกทีหนึ่งทำให้ม่านพลังเนี่ยไม่สามารถตรวจจับเขาได้ ซึ่งก่อนที่โทจิจะพูดมากไปกว่านี้ เกะโทก็ได้บอกให้โทจิหุบปากไปซะ เพราะรู้ว่าถ้าเปิดเผยข้อมูล โทจิจะมีพลังมากขึ้น และถามถึงเรื่องของมิซาโตะ ซึ่งโทจิก็ตอบว่าคงจะตายไปแล้วมั้ง ถ้าโชคดีก็คงรอดแหละ ได้ยินดังนั้น เกะโทจึงสั่งให้มังกรสายรุ้งเข้าโจมตีใส่โทจิทันที แต่ตัวโทจิเนี่ยกลับฟันมังกรสายรุ้งตัวขาดครึ่งได้อย่างง่ายดาย ทั้งๆที่มังกรสายรุ้งเนี่ยมีผิวหนังที่แข็งที่สุด ในบรรดาวิญญาณคำสาปที่เกะโทมีแล้ว และนั่นก็เปิดช่องว่างให้กับวิญญาณพยาบาทโจมตีใส่โทจิ ซึ่งทางโทจิเนี่ยก็ป้องกันการโจมตีนั้นได้อย่างง่ายดาย แต่ในขณะนั้นเองเกะโทก็ได้เข้าไปชิดตัวโทจิเพื่อที่จะดูดวิญญาณคำสาปที่เกาะอยู่บนไหล่ของเขาให้ออกมา แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดพลังของเขากลับโดนสะท้อนกลับมา และเปิดจังหวะให้โทจิเนี่ยฟันเกะโทเข้าที่กลางอก แต่ตัวโทจิก็ตัดสินใจที่จะไม่จัดการเกะโทให้ตาย เพราะกลัวว่าเกะโทเนี่ยที่เป็นผู้ใช้วิญญาณคำสาปเมื่อตายไปแล้ว วิญญาณคำสาปที่เกะโทกินเข้าไปก็จะออกมาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น หลังจากนั้นโทจิจึงนำศพของริโกะไปส่งให้กับลัทธิบางเซ เพื่อที่จะได้เงินค่าหัว และในระหว่างนั้นก็มีการเปิดเผยว่าคนที่ลักพาตัวมิซาโตะไปนั่นก็คือโทจินั่นเอง และเขาก็สั่งให้พวกลัทธินั้นพาเธอไปไกลๆและฆ่าเธอซะ แต่ลัทธิกลับบอกว่าจะไปเป็นตัวประกันและให้มาช่วย มันจะเบี่ยงเบนความสนใจได้มากกว่า และเมื่อโทจิเดินออกมาจากอาคารของลัทธิก็ต้องตกใจเมื่อเจอโกโจในสภาพโชกเลือดไงไม่เจอกันนานเลยนะ เอาจริงดิ จริงยิ่งกว่าจริงซะอีก และโกโจก็ได้เปิดแผลที่หัวให้ดู แต่ตอนนี้มันกลับหายดีแล้ว ทั้งทั้งที่เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน และนี่ก็เป็นผลของไสยเวทย้อนกลับที่โกโจพยายามสร้างหลังจากถูกแทงเข้าไปที่คอ โดยการดึงพลังเวททั้งหมดทุ่มไปกับการสร้างไสยเวทย้อนกลับทำให้โกโจในตอนนี้ปลดล็อกการใช้พลังไสยเวทย้อนกลับแล้ว สาเหตุที่นายแพ้คือไม่ตัดคอฉันและไม่ใช้เครื่องมือไสยเวทนั่นแทงที่หัวของฉัน แพ้เหรอ ผลการตัดสินอ่ะมันเริ่มจากตรงนี้ต่างหาก งั้นเหรอ คงงั้นแหละมั้งคงว่าใช่แหละยกที่สองจึงได้เริ่มขึ้นเพราะกับโทจิได้พุ่งเข้าไปประชิดตัวหมายจะฟันโกโจ แต่โกโจหลบการโจมตีนั้นได้อย่างง่ายดายพร้อมกระโดดถอยหลัง จากนั้นก็ได้ใช้อาคมใหม่ที่เกิดจากการรวมอาคมของเขา เข้ากับสายเวทย้อนกลับที่เพิ่งจะได้รับมาไม่นานทำให้เกิดเป็นอาคะ ซึ่งมีผลตรงข้ามอาโอะนั่นก็คือจะสร้างแรงผลักที่รุนแรงผลักทุกสิ่งในระยะให้ออกไปนั่นเอง โทจิได้กระเด็นไปชนกับตึกของลัทธิด้วยความรุนแรง แต่ตัวเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บมาก พร้อมกับลุกขึ้นมาและหยิบโซ่ออกมาเพื่อเชื่อมกับมีดพลิกฟ้าทำให้มีระยะการโจมตีมากขึ้น พร้อมจะต่อสู้กับโกโจ ตัวโกโจก็ไม่ปล่อยโอกาสให้โทจิเตรียมตัวก็ได้กระโดดขึ้นมาบนตึกแต่ในหัวโกโจตอนนี้ไม่ได้โกรธโทจิเพราะเรื่องของริโกะและก็ไม่ได้โกรธใครทั้งนั้นแต่กลับรู้สึกว่าโลกนี้มันเบาสบายเราเป็นเลิศที่สุดประเสริฐที่สุดในโลกในจังหวะนั้นโทจิได้ทำการโยนอาวุธใส่โกโจอย่างแม่นยำแต่ก่อนที่มีดพลิกฟ้าจะเข้าถึงตัวโกโจได้โกโจได้ใช้วิชาลับที่แม้แต่ในตระกูลโกโจก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้ด้วยซ้ำโดยการรวมอาโอและอาคะเข้าด้วยกันทำให้เกิดมวลสารสมมุติที่มีพลังขัดแย้งอันมหาศาลและจะลบทุกอย่างที่มันแตะรูปแบบว่างเปล่ามุราสคิ การโจมตีนี้โดยเข้าใส่ตัวโทจิอย่างจังทำให้ร่างกายส่วนหนึ่งของโทจินั้นถูกลบหายไปจากโลกนี้ทันทีในจังหวะนั้นเองตัวโทจิก็รู้สึกขัดแย้งกับตัวเองขึ้นมาเพราะถ้าเป็นตัวเองในเวลาปกติคงจะหนีโกโจไปแล้วพร้อมกับบอกว่าฉันไม่ทำงานฟรีๆหรอกนะแต่เมื่อตอนนี้ตัวหน้าของเขาคือผู้ใช้สายเวทมุคาเกนที่ตื่นแล้วซึ่งนับว่าเป็นจุดสูงสุดแห่งโลกคุณไสยตัวโทจิก็ต้องการที่จะกำราบโกโจเหมือนกับที่เขาอยากทำกับตระกูลไซอิงที่ได้ปฏิเสธเขาและตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจแบบนั้นเขาก็ได้แพ้แล้วแต่ก่อนที่โทจิจะสิ้นใจโกโจจึงได้ถามคำสั่งเสียโทจิแต่ตอนแรกโทจิก็บอกว่าไม่มีก่อนที่จะนึกถึงลูกของเขาเมงุมิโทจิจึงได้บอกกับโกโจว่าในอีก สองสาม ปีลูกของฉันจะถูกขายกับตระกูลเซอิงแต่นายทำอะไรกับเขาก็ตามใจแต่ภาพที่เกโทหลังจากรักษาโชโกะจนหายดีแล้วก็ได้มาถึงศูนย์ของลัทธิบังเซแต่ก็ได้แต่ตกใจเมื่อเจอกับคำสาปเข้าอุปกรณ์ของโทจิที่กำลังบาดเจ็บอยู่และเมื่อเดินเข้าไปในตัวอาคารก็ได้เจอโกโจทำให้เกโทเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าโกโจนั้นตายไปแล้วทางโกโจที่กำลังถือศพของริโกะอยู่พร้อมกับมีพวกคนในลัทธิคอยตบมือตามหลังด้วยความดีใจก็ถามกับเกโทว่าจะฆ่าคนพวกนี้เลยไหมถ้าเป็นฉันตอนนี้คงไม่รู้สึกอะไรเกโทเลยบอกว่าไม่ต้องไม่มีความหมายหรอกคนที่รู้จักโลกคุณไสยนั้นคงจะหนีไปหมดแล้วเดิมที่กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีปัญหาอยู่แล้วอีกไม่นานก็คงยุบหนึ่งปีต่อมาเดือนสิงหาคมปี สองพันเจ็ด แต่ภาพที่เกโทและโชโกะกำลังช่วยฝึกฝนมุเกนให้โกโจอยู่ซึ่งโกโจก็ได้บอกว่าในตอนนี้นั้นตัวเขาสามารถจะเลือกเป้าหมายของมุเกนได้อย่างอัตโนมัติแล้วแถมสามารถใช้อาคะกับอาโอพร้อมๆกันได้หลายครั้งก็ชิวๆเหลือเพียงแค่การกางอาณาเขตเท่านั้นที่ยังต้องฝึกอยู่ในระหว่างที่โกโจกำลังอธิบายอยู่นั้นโตเกโทก็ครุ่นคิดในใจว่าโกโจตอนนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้วในตอนนี้เขาสามารถทำภารกิจทั้งหมดได้ตัวตัวคนเดียวและโชโกะก็ไม่เคยที่จะทำภารกิจข้างนอกอยู่แล้วดังนั้นเกโทก็เลยต้องไปทำภารกิจด้วยตัวเองบ่อยขึ้นโดยปริยายนั่นทำให้เขาค่อยๆสูญเสียตัวตนและเป้าหมายที่จะปกป้องคนบริสุทธิ์จากคำสาปเพราะเกโทได้นึกย้อนกลับไปถึงคนในลัทธิณตอนนั้นและถามกับตัวเขาเองว่าเขาควรปกป้องคนพวกนั้นอย่างนั้นเหรอเขาถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาจนสุดท้ายเขาคิดว่าพวกคนในลัทธินั้นมันก็แค่พวกลิงหลังจากอาบน้ำเสร็จเขาก็มานั่งอยู่ในห้องคนเดียวเพื่อจะครุ่นคิดจนกระทั่งยูไฮบาระรุ่นน้องปีหนึ่งได้มานั่งคุยกับเขาหลังจากนั่งกันไปสักพักเกโทเลยถามตัวไฮบาระว่าเป็นผู้ใช้สายเวททรมานไหม ซึ่งตัวไฮบาระก็ตอบเกโทไปว่าการพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้มันรู้สึกดีงั้นเหรอ ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเกโทและถามเขาว่านายชอบผู้หญิงแบบไหนน่ะแต่ตัวเกโทก็ถามกลับไปว่าแล้วคุณล่ะเป็นใครซึ่งไฮบาระก็ตอบคำถามแบบซื่อๆเพราะบอกเกโทว่าผมน่ะมีความมั่นใจในการมองคนและคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนไม่ดีอย่างแน่นอนก่อนที่ไฮบาระจะขอตัวและผู้หญิงคนนั้นก็ไปนั่งข้างๆเกโทแทนตัวเกโทก็ยังพยายามถามชื่อของผู้หญิงคนนั้นให้ได้จนสุดท้ายตัวเธอก็บอกว่าถ้าบอกว่าเป็นผู้ใช้วิชาระดับพิเศษซึคุโบยูกิเธอจะรู้จักหรือเปล่าเกโทก็ร้องอ๋อเลยอ๋อครูคนนั้นที่ไม่ยอมรับภารกิจมัวแต่เล่ร่อนอยู่ในต่างประเทศตัวเธอก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยมีแนวทางที่ตรงกับทางโรงเรียนสายเวทสักเท่าไหร่เพราะตัวเธอต้องการรักษาที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุตัวเกโทก็เลยงงว่าหมายความว่าอะไรตัวยูกิก็เลยขยายความว่าไม่ใช่ล่าคำสาปแต่เป็นการให้คำสาปเนี่ยหายไปจากโลกเลยซึ่งจากที่คิดมันก็มีอยู่สองทางก็คือ หนึ่ง ทำให้คนทั้งหมดเนี่ยไม่มีพลังเวทเลยเหมือนกับไซอิงโทจิเพราะคำสาปนั้นเกิดจากการรั่วไหลของพลังเวทถ้าไม่มีพลังเวทก็จะไม่มีพลังคำสาปแต่แบบแรกเนี่ยก็มีตัวอย่างน้อยเป้าหมายจริงของยูกิเลยเป็นวิธีที่สองทำให้คนทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ใช้วิชาเพราะผู้ใช้วิชาทุกคนนั้นจะสามารถทำให้พลังเวทไหลเวียนอยู่ในตัวและไม่มีการปล่อยพลังเวทออกมาสู่ภายนอกทำให้มีทางเกิดคำสาปขึ้นเกโทเลยพูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็กำจัดผู้ไร้วิชาออกไปให้หมดก็สิ้นเรื่องก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าพูดอะไรออกไปยูกิก็ได้ตอบคำถามนั้นอย่างตรงไปตรงมาว่ามันเป็นวิธีง่ายสุดแต่ตัวเธอก็ไม่ได้บ้าถึงขั้นนั้นและถามเกโทไปว่าเกโทเกลียดผู้ไร้วิชาอย่างนั้นเหรอเกโทก็ได้บอกถึงความลังเลที่ต้องเสียแรงปกป้องผู้ไร้วิชาไม่ว่าคนนั้นจะมีความเลวแค่ไหนก็ตามยูกิที่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกกับเกโทว่าเกโทที่เกลียดผู้ไร้วิชากับเกโทที่ไม่เกลียดผู้ไร้วิชาจงเลือกสักอย่างและทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงและสุดท้ายก่อนที่ยูกิจะกลับเธอก็บอกเกโทว่าไม่ต้องกังวลเรื่องซาวิเซลแล้วก็ได้เพราะเทนเกนยังเสถียรดีอยู่ ตัดมาที่นานามิที่กำลังเสียใจเพราะเพื่อนของเขาหรือก็คือไฮบาระที่คุยกับเกโทก่อนหน้านี้ตายระหว่างทำภารกิจ เกโทเลยให้นานามิพักผ่อนพ่อโกโจมารับช่วงต่อแล้ว นานามิเลยพูดขึ้นมาว่าให้โกโจทำคนเดียวทุกภารกิจเลยไม่ได้หรือไงในขณะนั้นเกโทก็ได้ตั้งคำถามตัวเองว่าถ้าเส้นทางของผู้ใช้คุณไสยเนี่ยเป็นหนังการวิ่งมาราธอนที่ปลายทางคือศพของเพื่อนๆผู้ใช้คุณไสยล่ะต่อมาเดือนกันยายนปีเดียวกันเกโทได้เดินทางไปทำภารกิจณหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อจะปัดเป่าวิญญาณคำสาปที่เป็นต้นเหตุของการตายพิสดารในหมู่บ้านพอเกโททำภารกิจสำเร็จก็ได้ไปเห็นกรงอันหนึ่งโดยนั้นมีเด็กสาวอยู่สองคนซึ่งพวกชาวบ้านก็ตีความกันไปมั่วๆว่าเด็กพวกนี้เป็นต้นเหตุของการตายแบบพิสดารอาเกโทก็เลยบอกว่าเขาได้จัดการต้นเหตุจริงๆแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อในสุดเกโทก็ได้หมดความอดทนลงจึงได้ทำการสังหารคนในหมู่บ้านทั้งหมดได้หนีไป ในฐานะอาชญากร จากนั้นโกโจที่ได้ยินเรื่องราวของเกโทจากอาจารย์ยากะก็ตกใจมาก และคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันโชโกะได้ไปเจอกับเกโทเลยเรียกให้โกโจไปหา พอโกโจไปถึงก็ถามเกโทว่าทำแบบนี้ทำไม การทำให้ผู้คนทั้งหมดเป็นผู้ใช้วิชานั้นมันเป็นไปไม่ได้ แต่เกโทก็ได้พูดสวนโกโจกลับไปว่า แต่ถ้าฉันเป็นนายไม่คิดหรือว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะง่ายดายขนาดไหน จากนั้นก็บอกให้โกโจฆ่าเขาซะ เพราะว่านั่นก็มีความหมาย โกโจได้ทำสัญลักษณ์มือเตรียมใช้มุราสกิ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถฆ่าเพื่อนรักของเขาได้ลงก่อนที่จะปล่อยให้เกโทหนีไป จากนั้นเกโทก็ได้เข้าควบคุมลัทธิใหม่ที่มีรากฐานจากลัทธิบังเซที่ล่มสลายไปแล้ว เพื่อจะรวบรวมเงินและคำสาปในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวเกโทก็ได้นำเด็กที่อยู่ในกรงสองคนในวันที่เขาฆ่าล้างหมู่บ้านมารับเลี้ยงด้วย เกลียดพวกลิง นั่นแหละเส้นทางที่ผมเลือก ภาพตัดไปที่โกโจ ซึ่งไปหาเมงุมิ เพื่อให้ตัวเมงุมิเนี่ยตัดสินใจว่าตัวเขาจะเข้าตระกูลเซงอิงหรือไม่ เพราะตัวเขาเนี่ยที่รับรู้ถึงอาคมและคำสาปเป็นที่ชื่นชอบของตระกูลเซงอิงอยู่แล้ว และยังบอกอีกว่าโกโจนั้นเป็นคนที่ฆ่าพ่อของเมงุมิเอง แต่ยังพูดไม่ทันจบประโยค เมงุมิก็บอกว่าไม่สนพ่อของเขาหรอก ไม่เจอกันหลายปีแล้ว น่าก็จำไม่ได้ และถามโกโจกลับไปว่าถ้าเข้าตระกูลเซงอิงแล้ว จะทำให้ซิมิกิหรือพี่ของเขาเนี่ยมีความสุขไหม โกโจก็บอกว่าไม่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมงุมิได้ยินดังนั้น ก็ทำหน้าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ โกโจที่เห็นอย่างนั้นก็เข้าใจในคำตอบ ก่อนจะจากกันโกโจก็ได้พูดกับเมงุมิว่าโตแข็งแกร่งขึ้นถึงขั้นที่จะไม่โดนผมทิ้งห่าง ก่อนภาพจะมืดลง สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบแปด โกโจที่นอนหลับอยู่ก็ได้ถูกพวกอิตาโดริปลุก โกโจที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาก่อนที่จะหัวเราะขึ้นเบาๆ หัวเราะอะไรนะครับ เปล่านี่